ลังการจังเลยอะไรอย่างเงี้ยชาวไร่ชาวสวนจะชอบอะค่ะพี่อาโนเนะพกบ้านไปได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาทำคลิปที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากๆอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบใน Direct IG หรือว่าจะในใต้คอมเมนต์ YouTube นี้ก็ตามนะคะ จะมีคนเนี่ยขอให้เปิดกรุกระเป๋าเยอะมาก ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีนั่นเองที่เราจะมาเปิดกรุกระเป๋าให้ทุกคนดูเลยว่าเราเนี่ยมีกระเป๋ากี่ใบแล้วก็ใช้กระเป๋ายี่ห้อไหนอะไรบ้างนะคะ บอกเลยว่ามีถึง สิบห้า ใบด้วยกันทุกคน คือเยอะมากจริงๆ คือตอนซื้อก็ไม่รู้ว่าตัวเองซื้อมาเยอะขนาดนี้นะคะ แบบว่าซื้อสะสมไปสะสมมาคือกลายเป็น สิบห้า ใบแล้วอะขอเกริ่นก่อนเลยนะคะทุกคนว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างชอบกระเป๋ามากๆ เรารู้สึกว่ากระเป๋าอะมันจะช่วยทำให้เราเปลี่ยนลุคได้ เราใส่เสื้อผ้าตัวนี้ แต่ว่าวันนี้เราใช้กระเป๋าใบหนึ่งอีกวันนึงเราเปลี่ยนไปใช้กระเป๋าใบหนึ่งมันก็กลายเป็นแบบอีกลุคนึงอะทุกคน เรารู้สึกว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นตัวช่วยในการแต่งตัวได้แบบดีมากๆตัวนี้เป็นความชอบส่วนตัวของเรา คือเราเป็นคนที่ชอบกระเป๋าชอบซื้อกระเป๋าแล้วก็ชอบดูกระเป๋าอะไรแบบเนี้ย ก็ทุกคนคงอยากจะรู้แล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง บอกก่อนเลยนะคะว่ามีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันถึงหลักหมื่นเลย ชื่อร้านหรือว่าเราซื้อที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ในใต้ description box นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยเราจะขึ้นไว้ให้ในคลิปเลยเนาะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยก็จำราคาได้ไม่แม่นมาก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ากูกระเป๋าของเราทั้ง สิบห้า ใบเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ก็เป็นตัวที่แบบเป็นลูกรักตลอดกาลใช้บ่อยมากใช้เยอะสุดๆนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้นี่เลยทุกคนก็น่าจะเคยเห็นว่าเราเคยแบบเออตอบไปใน IG นะคะ จริงๆเป็น cross body นะคะแล้วก็สามารถแบบทบสองสายขึ้นมาให้มันสะพายไหล่ได้ ถ้าเป็น cross body ก็จะเป็นแบบนี้ยาวๆ ตัวนี้นะคะทุกคนเป็นของร้าน kappa.bkk เนาะอยู่ใน IG รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Lady Bag นะคะ ก็ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นสีดำเพราะเรารู้สึกว่าเออมันสามารถที่จะ match กับทุกลุคได้จริงๆ ข้างในของเขาเนี่ยเขามีสองช่องแบบนี้นะคะ นี่เลย แล้วคือมันใส่ของได้เยอะจริงๆ จุได้เยอะมากๆนะคะ ใส่โทรศัพท์ได้กระเป๋าตังค์ได้ power bank ก็ได้ แล้วก็ใส่ชาร์จลิปสติกนี่ใส่ได้แบบ สามสี่ แท่งเลย ใหญ่แล้วก็คุ้มมากๆ ตัวนี้ราคาน่าจะประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยเก้าสิบ something เราจำไม่ได้แต่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ คุ้มค่ากับราคามากๆจริงๆ ทุกคน แล้วคือหนังเขาอะเป็นหนังที่ไม่กองแกง เพื่อเรายังบอกเลยว่าตัวนี้แบบเออดีไซน์เขาสวยจริงๆ แนะนำเลยแบบเป็น everyday look ของเราเลยนะคะ มาต่อที่ร้านเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งซึ่งเราชอบมากๆอีกแล้ว ตัวนี้เลยนี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นสี ivory นะคะทุกคน คือหนังเขาดีมากๆนะคะ แล้วก็แบบวัสดุต่างๆอ่ะ คือทำมาแบบพรีเมียมมากทุกคน อันเนี้ยเราเพิ่งใช้มา อ่ะให้ดูเลยว่าใส่ของได้เยอะจริงๆ ใส่แล้วมันแบบดูแพงอ่ะ เป็นกระเป๋าแบรนด์ IG ร้านแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าแล้วก็คิดไม่ผิดเลยจริงๆที่ซื้อมา มันไม่จกตาเลย คุณภาพอะไรคือเขาดีมากเลยนะคะสองตัวนี้ ตัวนี้รุ่น Lady Bag นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรุ่น SYDNEY kappa.bkk ต่อไปนะคะขออนุญาตเอาเป็นตัวนี้เลยละกัน นี่ตัวนี้ก็อาจจะเห็นใน ไอ จี บ่อยๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นของ Pomelo นะคะทุกคนเป็นสีเขียวแบบนี้ สีเขียวมิ้นท์เขียวมะกอกอะไรแบบนี้น่ารักมากแล้วก็ถือได้สองแบบเนาะก็จะถือเป็นแบบ crossbody อย่างนี้ก็ได้ จะถือเป็นคล้องแขนก็จะมีที่คล้องมาให้มันใหญ่แบบนี้แต่ว่าพอสะพายแล้วก็ไม่เทอะทะตัวรูปทรงมันเป็นรูปขนมจีบแบบนี้ใช่ไหมแล้วพอถ้ามันสะพายเข้ากับตัวเรา มันก็จะเข้าไปกับส่วนเว้าส่วนโค้งแบบรูปร่างของเราทำให้ดูแบบมันไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ดูเทอะทะเนาะก็คือใส่ของได้เยอะมากจริงๆทุกคน คือช่องมันแบบลึกมากจริงๆนะคะ ใส่ได้ทุกอย่างในโลกใบนี้ คือใส่เครื่องสำอางได้เกือบจะทั้งกระเป๋าเลย เอากระเป๋าเครื่องสำอางยัดลงไปก็คือหมดแน่นอนนะคะ ตัวนี้แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้น่าจะโซเอาไปแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะยังมีอยู่ตามแบบพวกคนที่เขาปล่อยของมือสองอะไรแบบนี้ แต่ว่าเนี้ยเราซื้อมาในช็อปของ Pomelo นะคะ ก็ประมาณพันกว่าบาท คุ้มค่ามากจริงๆ แล้วก็สีสวย เพราะว่าช่วงนี้อินกับพาสเทลมากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นลูกรักอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แบรนด์นี้นะคะก็ไม่น่ามีใครไม่รู้จักเนาะก็เป็นแบรนด์ Issey Miyake นั่นเองนะคะ หรือว่าเบาๆที่ทุกคนเรียกกัน รุ่นนี้นะคะ เราซื้อมาเป็นรุ่น สิบคูณสิบ นะคะ หรือว่า สิบบล็อกคูณสิบบล็อกนั่นเอง ก็คือดูยังไง สิบคูณสิบ ก็คือแบบนี้เนี่ยนับตรงนี้ก็คือมันจะมี สิบ แล้วก็คูณกับด้านตรงนี้นะคะ ด้านกว้างคูณด้านยาวก็คือ สิบบล็อกคูณสิบบล็อก ตัวนี้เนี่ยซื้อมานานมากๆแล้วค่ะทุกคน ปีนี้น่าจะเข้าปีที่ สี่ ปีที่ ห้า ได้เลย แล้วคือราคามันก็ประมาณหมื่นเกือบ สองหมื่น คุณภาพของเขาแล้วก็ระยะเวลาในการใช้งานคือคุ้มมากจริงๆนะคือเรารู้สึกว่าเป็นกระเป๋าถือที่ควรที่จะลงทุนอะเออควรที่จะแบบมีจริงๆนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเราจะใช้แบบว่าไปมหาลัยไปเรียนหรือว่าในช่วงที่เรายังเรียนโรงเรียนอยู่ก็จะแบบเอาไปเรียนพิเศษอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจุของได้เยอะมากจริงๆ ใส่หนังสือได้ประมาณมากสุดคือแบบสามเล่มเลยสามเล่มหนาๆเลยนะทุกคน แล้วก็ยังใส่ iPad ได้อีกใส่กระเป๋าเครื่องสำอางใส่สมุดโน้ตใส่หนังสือหรือว่ากล่องดินสออะไรเงี้ยก็ใส่ได้พูดเลย ข้อดีของกระเป๋าแบรนด์นี้นะคะ ก็คือทุกคนเห็นตรงนี้ไหมที่มันเป็นผ้าเดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนี่ตารางอย่างนี้นะคะ ทุกคนคือเขาออกแบบมาให้มันไม่สามารถโดนกรีดได้ ก็คือถ้าสมมติว่าเออมีโจรหรือว่ามีคนร้ายที่แบบเออเราเดินเดินอยู่เดินตามรถไฟฟ้าหรือว่านั่งตุกตุกอยู่แล้วมีโจรแบบเอามีดมากรีดปึ๊กอะไรอย่างเงี้ยไม่ขาดนะคะ ตัวนี้คือกรีดไม่เข้าสีขาวเนี่ยที่เลือกซื้อมาเพราะว่ามันเข้าได้กับทุกลุคลุคแบบขาสั้นชิลๆหรือว่าจะใส่เป็นแบบชุดนักศึกษา ยิ่งชุดนักศึกษาถือเบาๆคือเข้ามากๆนะคะพูดเลยตัวนี้คือแนะนำใส่ของได้จุพกบ้านไปได้เลย ใช้ได้นานแล้วก็ไม่พังง่ายแน่นอนแต่ว่าสีขาวเนี่ยมันจะมีแบบเปื้อนอะไรแบบนี้บ้างเนาะเมื่อกี้ที่ได้พรรณนาความดีของตัวเบาๆไปแล้วใช่ไหมก็ยังไม่หมดก็ชอบก็เลยต้องมีอีกใบนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้เลย อาจจะตุงหน่อยเพราะว่าใส่ของไว้นะคะ เป็นเบาๆนะคะรุ่นหกคูณหกนั่นเอง ซึ่งสีเนี้ยเป็นสีที่สวยมากทุกคนแล้วคือตัวตรงเนี้ยของเขานะคะ มันจะเป็นแบบด้านๆทุกคนเห็นไหมคือเราถือไปแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยคือแบบสีคือสวยจริง ตัวเนี้ยก็จะใส่หนังสือได้ประมาณสองเล่ม ใส่ iPad ได้แน่นอนนะคะ ใส่เครื่องสำอางกระเป๋าเครื่องสำอางคือ confirm แล้วก็คือใส่ได้เยอะมากๆคืออยากจะให้ดูว่าในเนี้ยมีอะไรบ้างแต่คือมันรกจริงๆนะคะ ให้ดูปริมาณของที่เราใส่ไว้ ยัดทุกอย่างลงไปในนี้ได้เลยแบบจะแบกบ้านไปอ่านหนังสือที่สตาร์บงสตาร์บัคอะไรเงี้ยสามารถเอาตัวนี้ไปได้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเผื่อทุกคนอยากจะเห็นความแตกต่างนี่อะ แนะนำมากเลยสองสีเนี้ยคือเป็นสีที่ match เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะแล้วก็เข้ากับทุกลุคแน่นอนการใช้งานของเขาเนี่ยบอกเลยว่านานจริงๆใส่ของได้เยอะจุของได้เยอะนะคะคุ้มค่ากับราคามากๆถึงตัวกระเป๋า tote bag จะหมดไปแล้วนะคะแต่ว่าพูดเลยว่าเราเป็นสาวกเบาๆตัวนี้นะคะก็เป็นเบาๆเป็นแบบ cross body เนาะน้องก็จะมีความแบบอันเล็กๆแล้วก็สีส้มคืออยากจะบอกว่าไม่รู้ชื่อรุ่นจริงๆเพราะว่าตัวนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะอันนี้เราซื้อมาเป็นมือสองเนาะคือเราซื้อมาจากร้านที่มีขายแบบกระเป๋ามือสองนาฬิกามือสองอะไรแบบนี้นะคะใส่ของได้ก็กระจุกกระจิกนะตัวนี้เราซื้อมาในราคา แปดพัน กว่าบาทนะคะเป็นมือสองของญี่ปุ่นไม่รู้ว่าที่ไทยหรือว่าตอนนี้มันจะมีรุ่นนี้อยู่หรือเปล่าเนาะเพราะว่าซื้อมานานมากๆแล้วประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะแล้วก็ไม่เหมือนเดิมคือถึงจะเป็นกระเป๋าแบบนี้เขาก็ยังมีผ้าที่เนี่ยทุกคนเห็นไหมเป็นผ้าที่กันคนกรีดเนาะใส่โทรศัพท์ได้นะคะแล้วก็ใส่ power bank ได้ใส่สายชาร์จใส่เครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ยเรื่องราวของกระเป๋ามือสองก็คือนี่ทุกคนดูดิทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะต้องมีเพื่อเกี่ยวใช่ไหมแต่ว่ามันหลุดก็เลยต้องเอาน้องมาผูกกับตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นทรงที่แบบอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยไม่สวยเห็นไหมมันจริงๆมันต้องอยู่ข้างบนตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เอามาใช้นะคะเพราะว่าน้องพังคือสีเขาอะชัดสีไม่หลุดไม่ลอกแน่นอนนะคะเนี่ยห้าหกปีแล้วเรา confirm อันนี้จะใช้แบบใส่กับกางเกงยีนบ่อยเพราะว่ารู้สึกว่าสีส้มเนี่ยเข้ากับสีฟ้าในความคิดของเราเองนะทุกคนมันดู match กันแปลกๆเนาะแต่ชอบอะค่ะมาที่ใบต่อไปกันเลยก็จะเป็นตัวนี้ขอแนะนำลูกรักคนใหม่อีกแล้วนะคะตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์ ไอ จี Talula นะคะจะถือเป็นแบบคล้องแขนก็ได้หรือว่าจะเป็น cross body เป็นแบบนี้ก็คือเลิศอยากจะบอกว่าสวยเขาใช้เป็นอะไหล่ทองนะคะแบบนี้เลยเนี่ยทุกคนดูดิทุกคนเห็นแบบเนี้ยมันดูเล็กๆนิดนึงใช่ไหมแต่จะบอกว่าจุของได้เยอะมากคือใส่ทั้งแบบ power bank กระเป๋าตังค์โทรศัพท์เครื่องสำอางคือได้เลยนะข้างในเขาคือกว้างมากแล้วก็มี detail แบบหลายอย่างเนี่ยทุกคนมีช่องแล้วก็มีซิปให้อีกนะคะตัวนี้มีสายให้เปลี่ยนด้วยนะคะอีกอันนึงเป็นสายโซ่เนาะแต่ว่าเราไม่ได้เอามาแล้วคือราคาเขาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทคือคุ้มค่ากับราคามากๆแล้วเป็นหนังที่ดีอ่ะไม่กองแกงเลยร้านนี้นะคะทารูล่าใน ไอ จี ดูได้นะคะเป็นกระเป๋าผ้าอีกตัวหนึ่งที่เราใช้บ่อยๆก็คือจะเป็นตัวนี้นี่เลยกลางก่อน เป็นของมารีเมโกะนะคะอยากจะบอกว่าคนใช้เยอะมากมากถึงมากที่สุดจริงๆเดินไปไหนทุกที่ก็คือจะต้องมีคนสะพายมารีเมโกะแน่นอนเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบดีไซน์คือมันสวยอะค่ะทุกอย่างมันดูเข้ากันไปหมดเลยเนาะสีดอกไม้หรือว่าจะเป็นการจัดองค์ประกอบของเขาในการทำกระเป๋าผ้าออกมาคือมันสวยมากจริงๆแล้วก็ทนทานใส่ของหนักแค่ไหนก็ไม่ขาดนะคะตัวนี้เราซื้อมาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทคืออยากจะบอกว่าราคามันอาจจะสูงนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ด้วยนะคะแต่ว่าคือมันคุ้มอะทุกคนสะพายแล้วมัน match ได้กับทุกลุคถึงจะแต่งตัวสบายๆแต่ว่าสะพายกระเป๋าใบเนี่ยก็ดูแบบเฮ้ยน่ารักขึ้นมาเลยอะไรแบบนี้นะคะก็มารีเมโกะเนี่ยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยที่ควรที่จะแบบลงทุนกับกระเป๋าผ้าเนาะต่อไปเลยนะคะทุกคนก็มาที่กระเป๋าใบนี้กันบ้างใบนี้นั่นเองเป็นใบที่เราค่อนข้างที่จะใช้บ่อยแล้วก็รักมากๆเวลาจะแบบออกไปเที่ยวไปข้างนอกตัวนี้นะคะเป็น gucci รุ่น Super Mini Maman นะคะจะบอกว่าเป็นใบแบบเล็กๆกระทัดรัดอันนี้นะคะซื้อมาประมาณ สามหมื่นสี่พัน ก็ซื้อที่ช็อป gucci นะคะที่พารากอนเลยเนาะซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็น cross body จริงๆอะสายมันค่อนข้างที่จะยาว มากๆ ทางเราก็เลยมัดสายไว้แบบนี้นะคะ จริงๆสายมันยาวมากๆแล้วเรารู้สึกว่ามันยาวเกินตัวเรายาวไปจนจะถึงแบบเรียกว่าไงน่องขาแล้วอะก็เลยพับขึ้นมามันจะได้อยู่ประมาณแบบสะโพกอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะคะ คือมันก็ใส่ของแบบไม่ได้เยอะแหละ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันอันเล็กใช่ไหมคะ ใส่ได้มากสุดก็คือกระเป๋ากระเป๋าตังเราใช่ไหมคะ คือถ้าใส่ลงไปในเนี้ยจะบอกว่าแน่นแล้วก็ไม่มีพื้นที่แล้วนะคะ ก็คือถ้าจะพกไปเนี่ยก็จะต้องใส่แบบกระเป๋าตังค์ที่มันแบนๆหรือว่าไม่ใช้กระเป๋าตังค์ใช้แต่เงินแล้วก็บัตรอย่างเดียวนะคะ ในนี้ คือมันน่ารักแหละทุกคนให้ดูแบบมันมี detail สีแดงใบเล็กปุ๊กปิ๊กน่ารักน่ารักใครอยากลองดูกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ หรือว่าเอออยากลงทุนซื้อแบรนด์เนมสักตัวเนี่ยก็แนะนำเป็นแบรนด์ gucci เลยนะคะ คือส่วนตัวเราชอบเนาะคือเขามีหลายแบบหลายสไตล์จริงๆ แล้วก็มีหลากหลายไซส์ให้เลือกเออบางคนก็อาจจะชอบไซส์กลางหน่อยไซส์ใหญ่รุ่นนี้ก็มีนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นแนวแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักน่ารักบ้างนะคะ ราคาเนี่ยพูดเลยว่าพันกว่าๆทุกคนแบบชิลแน่นอนนี่น่ารักแม่ทุกคนก็แบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ JWPEI ก็คือเป็นแบรนด์ที่ส่งตรงมาจากอเมริกาเลย ที่สำคัญเนี่ยเป็นแบรนด์กระเป๋ารักโลกมากๆนะคะพูดเลยว่ามันดียังไงตอนแรกก็ไม่รู้หรอก แต่ตอนที่ได้ไปอ่านมาในเว็บไซต์เขาก่อนที่จะแบบกดซื้อเนี่ยก็คือวัสดุพลาสติกต่างๆที่อยู่ในกระเป๋าหรือว่าเป็นกระเป๋าใบอื่นนะทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลนะคะ ส่วนหนังที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ยเนี่ยหนังพวกเนี้ยทำมาจากหนังวีแกนนะคะ คือเป็นหนังที่ไม่ได้ทำมาจากสัตว์แล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ทำลายธรรมชาติแน่นอนนะคะ ก็มาที่ใบแรกอะให้ใบนี้ก่อนละกันทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันยังไงอะทุกคนคือนางมีสายที่สามารถแบบทำแล้วก็เป็น crossbody ได้เนาะตัวนี้เป็นสีชมพูเนาะที่เราซื้อมาน่ารักมากเห็นแล้วแบบคือต้องได้อะตอนนี้เขากำลังฮิตกันใช่ไหมคะแบบกระเป๋าที่มันเป็นใบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นหนึ่งในคนที่อยากจะตามแฟชั่นก็เลยแบบเอออยากมีบ้างแต่ถ้าเป็นแบรนด์เนี่ยก็แพงไปแล้วกระเป๋ามันก็อันเล็กอะถ้าซื้อมาก็คงจะโดนคุณพ่อคุณแม่สวดอยู่ประมาณ สองสาม วันอะไรแบบนี้นะคะ พอเห็นตัวเนี้ยก็แบบรีบซื้อคือรีบกดมาเลย พอใส่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้คือเอาไป match กับชุดน่ารักน่ารักก็คือแบบเลิศนะตัวเนี้ยพูดเลยว่าถึงราคามันจะแอบแพงนิดนึงแต่บอกเลยว่าวัสดุของเขาอะไม่บ้งนะคือมันสวยมากจริงๆแล้วก็อะไหล่ทองจะบอกว่าถึงมันจะดูโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเนี่ยมันก็มีช่องให้แบบใส่ของใส่เหรียญอะไรแบบนี้ได้นะลิปตัวนี้นี่แบบนี้นะคะใส่ได้เนี่ยเราก็ใส่ตังอะไรแบบเนี้ยถือว่าเลิศนะคะก็มาที่อีกตัวหนึ่งเป็นเหมือนน้องเกียวค่ะทุกคนอันเนี้ยเป็นแบบคล้องแขนหรือว่าจะเป็นถืออย่างนี้ก็ได้น่ารักแม่ทุกคนนี้น่ารักมากเลยนะคะตอนที่เห็นแล้วก็แบบเออชอบมากแล้วก็มันเป็นสีครีมซึ่งเราก็ยังไม่ได้มีกระเป๋าสีครีมเยอะนะคะก็เลยซื้อมามันจะมีแม่เหล็กข้างในนะคะนี่ให้ดูเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กซึ่งแบบของมันก็ไม่หายแน่นอนเนาะใส่แล้วก็ดูปุ๊กปิ๊กแม่เนี่ยทุกคนเราก็รู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเรามีกระเป๋าหลายๆใบใช่ไหมคะแค่ชุดชุดเดียวอะไรแบบเนี้ยถ้าเปลี่ยนกระเป๋าไปอะความรู้สึกที่ให้หรือว่าสไตล์ที่ได้มันก็แตกต่างกันแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็เป็นแบบดูปุ๊กปิ๊กน่ารักเป็นสาวแบบว่าชาวไร่ชาวสวนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเราเป็นถือใบนี้ก็จะดูกลายเป็นแบบเออเจ้าหญิงเจ้าหญิงคุกกี้อาโนเนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ให้สไตล์ที่ต่างกันแล้วก็รู้สึกว่าเออการมีกระเป๋าที่มันเยอะอะเราชอบแต่ละแบรนด์ที่เราซื้อมาเนี่ยอ่ะ พูดมากเดี๋ยวค่อยไปสรุปดีกว่า ข้างในเนี่ยจุของได้เยอะนี่ทุกคนกว้างมากแล้วสมมติว่าอยากจะไปคาเฟ่หรือว่าเดินทะเลแบบใส่หมวกสานอะไรแบบเนี้ยน่ารักแนะนำนะคะ ตัวนี้พันกว่าบาทเองแล้วก็คุ้มมากๆ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็รักโลกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะมาที่กระเป๋าสะพายกันบ้าง ก็คือใบนี้เป็นของ เอสตา นะคะนี่นะคะชื่อว่ารุ่นไคลี่นะคะ อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยเขามีฟังก์ชันหลายอย่าง ก็คือเขาเนี่ยสามารถปรับระดับได้ สมมติทุกคนเห็นว่าอันเนี้ยมันก็จะสะพายได้แค่แบบเหมือนสะพายไหล่ธรรมดามาอยู่ตรงประมาณเอวอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติปรับระดับมาเนี่ยให้มันยาวกว่านี้ก็จะสะพายเป็น cross body ได้เลย ถ้ามันเป็นกระเป๋าที่ปรับระดับไม่ได้ใช่ไหมคะ คือเราส่วนสูงไม่เท่ากันเนาะเออคนที่ซื้อไปอ่ะอันนี้จะดูสั้นไปดูเทอะทะไปสำหรับบางคน แต่ว่าถ้าพอมันปรับได้แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถปรับให้เข้ากับส่วนสูงเราได้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือเขามีตัวนี้ให้เป็นแบบกระเป๋าจุ๊บจี๊บมันสามารถถอดออกมาได้นะคะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกว่ามีแล้วมันก็สะดวกกว่า ทุกคนเคยเป็นไหมกว่าจะควานหาเครื่องสำอางสักอันเจอคือมันยากมาก เราก็เป็นหนึ่งคนที่ใส่ของในกระเป๋าเยอะมาก รู้สึกว่าตัวเนี้ยพอใส่เครื่องสำอางไปในนี้แล้วเราก็สามารถเปิดแล้วก็เข้ามาหยิบได้เลยว่าเราจะเอาอะไรกันแน่ มันก็เป็นกระเป๋าอีกใบหนึ่งเลยเนาะ เออเป็น two in one แล้วก็ข้างในเขาเนี่ยเป็นสีแดง บอกเลยว่าสวยมาก ดูแพง ใส่ของแล้วอู้อลังการจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่ามัน match กับทุกลุคได้นะ เวลาใช้ถ้าสมมติไปทำงานก็ใช้ได้นะคะ วันสบายๆก็สามารถใส่ได้ด้วยเนาะ ถ้าใครดูคลิป SHEIN ของเรานะคะ ก็จะเห็นไปแล้วก็เดี๋ยวจะพูดเร็วๆให้ละกัน เพราะก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะดูคลิป SHEIN เนาะ ถ้าใครไม่ได้ดูนี่ค่ะ กดได้เลย <laughs> น่ารักมากจริงๆ เป็นสองตัวที่ได้มาจาก SHEIN นะคะสองตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ คุ้มมากทุกคนเหมือนกับซื้อกระเป๋าแบรนด์ไหมลองใช้แล้วนะคะ ใส่ของได้เยอะมากจริงๆอ่ะทุกคนดูดิ คือมันเป็นช่องที่แบบกว้างมากใส่โทรศัพท์ power bank ใส่ชาร์จหัวชาร์จได้หมดเลยลิปสติกลิปสติกแป้งก็ใส่ลงไปในนี้ได้เนาะ มาที่ตัวต่อไปอย่างรวดเร็วก็คือตัวนี้นี่เลย คืออยากจะบอกว่าตัวเนี้ยคือสวยมากทุกคนต้องตามตาม สี่ร้อยเก้าสิบ คือถูกจริงๆนะคะ หนังเขาเนี่ยหรือว่าแบบวัสดุที่เขาใช้อะมันแบบเนี่ยทุกคนมันจะดูเบาๆนะคะ ซึ่งมันก็จะมีข้อเสียตรงนี้นิดนึง แต่ว่าคุณภาพของเขาแบบ overall ทั้งหมดคือเกินราคา สี่ร้อยเก้าสิบ ไปมากเลยนะคะ ก็แนะนำเลยใครที่มองหากระเป๋าปุ๊กปิ๊กน่ารักน่ารักใส่ถ่ายรูปไปคาเฟ่สามารถพกไปได้คือตัวเนี้ย match แล้วก็จะดูแพงขึ้นมาทันที ทุกคนว่าไหมรู้สึกว่ามันดูแพงกว่า สี่ร้อยเก้าสิบเนาะถ้าแบบดูภายนอกอะเออแล้วข้างในเขาอะใส่ของได้เยอะมากนะคะ จุของได้แบบเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าเขามี สาม ช่องก็มีทั้งซิปแล้วก็มีทั้ง สอง ช่องใหญ่แบบนี้เลย ใครที่ไม่ซีเรียสนะคะแบบเอออยากมีกระเป๋าเก็บไว้ในกุเอาไว้แบบ match กับได้หลายๆลุคตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งเลย หมดไปแล้วนะคะ ทุกคนทั้ง สิบห้า ใบของเรา คือบอกเลยว่าแต่ละตัวที่ซื้อมาเนี่ยไม่ผิดหวังจริง ๆ แล้วก็แนะนำจริง ๆ อยากให้ไปซื้อตามนะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์เลย ใครชอบแบบไหนเนี่ยก็ลองเลือกดูแล้วก็ศึกษาเพิ่มได้นะคะ ตรงเนี้ยก็จะมีแต่พันกว่าๆทั้งนั้นเลย ซึ่งกระเป๋าแบรนด์เนมของเราก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่ติดแบรนด์เนมขนาดนั้นเนาะ ก็ชอบที่จะมีกระเป๋าหลาย ๆ ใบแล้วก็หลาย ๆ สไตล์ เป็นราคาที่เราจับต้องได้มากกว่าเนาะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเรารู้จักแต่งตัวเป็นแล้วก็ mix เป็นกระเป๋าที่เราใช้ถึงจะไม่ได้เป็นแบรนด์ แต่มันก็จะดูดีในแบบของเรา แล้วเราก็จะสามารถ represent กระเป๋านั้นออกมาได้ด้วยสไตล์ของตัวเราเองนะคะ กระเป๋าอย่างที่บอกมันเป็นตัวช่วยในการแบบเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ทำให้การแต่งตัวของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นเนาะ ถ้าใส่ชุดเดิมแต่เปลี่ยนกระเป๋าไปไม่ซ้ำกันในแต่ละวันเนี่ยก็จะได้ลุคใหม่ขึ้นมาแน่นอนนะคะ ฝากไว้นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ ถ้าใครไปตามตามเราชอบเนี่ยก็ฝากบอกกันด้วยนะคะ ทุกร้านคือบอกเลยว่าดีจริงๆบอกเลยทุกแบรนด์เนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีข้อดีความสวยเป็นของตัวเองแน่นอนนะคะ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเนี่ยก็สามารถสอบถามเราได้ในใต้คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบตอบให้เลยเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูหลายๆคลิปเนาะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะมีคนเสียตังค์ในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ